เออ เพิ่นคลอดแต่ยามใด
คลอด อั่น สองทุ่มครึ่ง
เออบ่ทันได้กินนมเลยนะนี่
ยัง ลอกรกก็จนออกเรียบร้อย
นี่แหละ
จนฮอดตีสอง
รกรกก็จนออกบ่
แม่น รกน่ะออก ออกหกทุ่มครึ่ง เอ๊ยตีหนึ่งครึ่ง
เออ นี่แหละ การดูแลงัวแรกคลอดกับ ดูแลแม่เพิ่นหลังคลอดนี่เราต้องดูแลอย่างดีครับ เพราะว่าหน้าที่ท้องของเราเด้ปัญหามันจะเกิด มันมันจะมีปัญหาคือถ้าคลอดลูกแล้วนี่ สัตว์บางตัวนี่มดลูกจะทะลักออกมานำขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของสัตว์ตัวนั้นนำสาเหตุเกิดจากอาการมักนิสัยมักเบ่งครับ นี่มดลูกทะลัก มักเบ่งและการช่องเชิงกรานกว้าง แสดงว่าโรคเพิ่นก็บ่ทันได้ออกเบิดนะเนี่ย ยังมีติดอยู่ได้นี่ เออ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาเลี้ยงงัวครับ จะต้องได้เจอครับ แต่สิ่งสำคัญนี่การดูแลสุขาภิบาลแรกคลอดนี่บ่ว่าจะเป็นดูแลแม่เพิ่นครับ ดูแลแม่เพิ่นเราก็ต้องดูแล คือคลอดแล้วนี่อย่าพยายามให้แม่เพิ่นนอนครับ เพราะว่าสัตว์พฤติกรรมสัตว์บางตัวนี่ เพิ่นจะนอนแล้วก็เบ่งครับ เพราะว่าเพิ่นปวด เกิดอาการฉีกขาดในช่องคลอดครับ มดลูกเพิ่นเกิดอาการเจ็บปวด เพิ่นก็ต้องเบ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ ฉะนั้นเมื่อเกิดอาการเบ่งแล้วก็เฮ็ดให้มดลูกทะลักออกครับ นี่แหละคือสาเหตุหลักๆของมดลูกทะลัก เดี๋ยวองค์ประกอบต่อไปก็คือช่องเชิงกรานเพิ่นกว้างครับ เป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมักเบ่งนั่นแหละครับ เพราะว่าเพิ่นเกิดอาการปวดเจ็บ จากการคลอดลูกนี่แหละครับ นี่คือการดูแลสุขาภิบาลแม่หลังคลอดครับ เมื่อดูแลแม่ครับ ก็ต้องดูแลลูกนำครับ ดูแลลูกแรกคลอดนี่ สิ่งสำคัญจะต้องได้กินนมน้ำเหลือง ลูกคลอดมาภายในชั่วโมงหนึ่งจะต้องให้ได้กินนมน้ำเหลืองครับ เพิ่นหาหัวนมบ่ได้ก็ต้องจับนมซอยเพิ่นครับ นี่ก็หิวแล้วนี่ ลักษณะนี่หิวแล้วอยากกินนมแล้วนี่เราก็ต้องจับลูกเพิ่นเอาปากเพิ่นไปใส่หัวนม หัวนมต่ำในบางตัวก็หาหัวนมยังยังบ่รู้ครับเราต้องฝึกเพิ่นก่อน นี่แหละครับ สิ่งสำคัญหน้าที่ท้องของเกษตรกรคือการคลอดลูกนี่แหละครับเราจะต้องดูแลอย่างดีนะครับเด้อปัญหามันก็ต้องเกิด เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นั่นแหละครับ เจ็บครับ แม่เพิ่นเจ็บเพิ่นก็เบ่งเพิ่นก็เกิดความเครียด เบ่งมดลูกก็ออกบัดนี้ โอ้ลูกงามอยู่เดะนี่ เมื่อเจอลักษณะนี้แล้วครับพี่น้อง พ่อแม่เกษตรกรเรา ถ้าเจอลักษณะนี้แล้วนะ เราก็ต้อง ล้างทำความสะอาดดีๆครับ ล้างดีๆ ครับ ถ้ามีน้ำยาฆ่าเชื้อ ใส่ก็ใส่นำผสมใส่น้ำนำครับล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ทำการยัดเข้าให้เพิ่นครับ ยัดเข้าให้เพิ่นยัดคืน ตัวที่เห็นนี่ครับ มันเป็น ข้อมดลูกครับ ตัวนี้ข้อมดลูก เซอร์วิก ครับตัวนี้ ครับ แต่ว่าโตหม้องทั้งหม้อง บ่ทันได้ออกมาเป็นพวงครับ เคสนี้ รกก็บ่ทันได้ออกเบิดอยู่ยังติดอยู่ เออเอา ต้องมีซองบังคับสัตว์เด้อครับเด้อเอาเข้าซอง จะต้องมีซอง ถ้าบ่มีซองก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้ครับต้องเอาเข้าซอง ล้างทำความสะอาดดีๆยัดเข้าครับโอเค